ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผม karosPPM ฮะและเกมที่เรามาเล่นกันในวันนี้ก็คือเกม Action Sandbox ฮะถ้าถามว่ามันเป็นเกมยังไงอย่างนั้นเหรออย่างนี้ฮะ <laughs> ต่อยทะลุหัวเลยอะ เออสตีฟขอโทษเพื่อนโอ้แต่ก็ถือว่าถึกมากโอ้แล้วนั่นอะไรนั่นอะไรนั่น นางต่อยตึกที่อยู่ข้างหลังล่วงหายหมดเลย ไม่เอาล่ะมาลองดูปุ่ม E ทำอะไรได้ space อ๋อ space กระโดด T อ่ะ T จับแล้วต่อย จับต่อยจับ ตึกตึก พอลงไซตามะโหดไล่โหดไล่โคตรเลยสตีฟกู ไม่เหลือซากเลยอ่ะผมว่าผมเอางี้ดีกว่าอึบอืม จับหัวมันเออจับหัวมันละลากลากมันถูไปกระตึกลากมันถูไปกระตึกเลยเพื่อน อยากเชื่อเลย สตีฟยังอยู่ปะ สตีฟ มึงยังรอดเปล่าเพื่อนเอาล่ะมีชายกายด้วยลองดูแล้วกัน ชายกายเจอกับพระเอกของเราฮะวิ่งไปเพื่อน วิ่ง วิ่งไป ซูมเข้าไปอีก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  อันนี้วิ่งสุดยังเนี่ย เอา เมื่อกี้กูบอกไม่ทันนะ ดากอนบอลไฟ ชายกายมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ไซตามะกู ผมโคตรชอบซีนเมื่อกี้ตอนที่มันเกาะกันเลยอ่ะ แล้วก็ เอ เอส ดี เอฟ Movie อืม ทำอะไรได้
I like trains.
เป๊ะตามสคริปต์เป๊ะ
Do.
เฮ้ยเอ้าถอยไปหอยหลอดได้เวลาเจอกูของจริงละ เอ๊ะ อย่างนี้ได้ด้วยเว้ย ไม่เอาลิงก์จาก YouTube มาให้ดูได้เลยอ่ะ เออเราดู YouTube ในเกมอีกทีนึงครับ
เฮ้ยเอ้า ถอยไปหอยหลอดได้เวลาเจอกูของจริงละ
โคตรเจ๋งเลยว่ะเกมนี้ชอบชอบชอบอืมแล้วอันนี้สมอง tentacle เหมือนออกมาจาก Terraria เลยแฮะทำอะไรได้ อ๋อดูดสมองปะ อ่าละอย่าดิ้นอย่าดิ้นสตีฟอย่าดิ้นอย่าดิ้นอยู่นิ่งๆอีหอยหลอดกูกำลังพยายามทำการทดลองอยู่นิ่งนิดนึง เออนั่นแหละโอเคเอาละถ้าเด้ออ่าอ่าสตีฟ เกิดอะไรขึ้นกับมึงวะเพื่อนโอ้ตาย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 ใครก็ได้ฆ่ามันเถอะฆ่ามันเถอะสงสารมันฆ่ามันเถอะ มันกลายพันธุ์เหรอเนี่ยแล้วดูแขนมันดิ อิวไม่ตายด้วย ไซตามะปลดปล่อยมาหน่อยโอ้สองคนเลยด้วยงานเข้าแล้วอย่าหนีมึงอย่าหนีมึงอย่าหนี <laughs> วิ่งไปนู่นแล้วเอาล่ะมาลองดูอีกตัวดีกว่าบอทด็อก อืมลองขี่ดูสหาย อ๋อเหมือนกับพวกปืน gravity กันใน Gmod ใช่ไหม ยับ แล้วเดินเดินยังไงเลขหนึ่งเลขสอง อ่านี่โอเคดึงมามาดึงมัน เมื่อกี้มันทำอะไรมึงทำมันคืนเลยเพื่อน นั่นแหละนั่นแหละคาเนกิเคน อืมไหนดูซิทำอะไรได้ เปิดไฟได้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเอานี่เอาชายกายไปแล้วกันเพื่อน เกิดอะไรขึ้นตายแล้วเหรอตอนนี้ตัวอะไรเนี่ยไซโคเฮด อิวอู้ดูหุ่นมันดิ เว้ย disgusting สตีฟฆ่ามันให้กูหน่อยสิ นั่นแหละไปโอ้โหน้ำแข็งแทงมันแทงมันแทงมันเฮ้อเออนั่นแหละสวยสดงดงามมากอย่าไปโดนปากมันสิเอเลียวเออนั่นแหละแทงจากข้างบน yes โคตรเท่เลยเพื่อน โคตรเท่เลยยังรอดเปล่า ไม่รอดละ แบบแต่อย่างน้อยมันก็ฆ่าเอเลี่ยนนั้นสำเร็จแฮะ วันนี้พวกเราจะจดจำนายสตีฟตอนนี้กลับไปที่อื่นเถอะกูจะลองตัวอื่นมั่ง เอาไอ้ตัวนี้ มันยิงกันเองปะ ยับมันยิงกันเอง เพื่อเออในเกมมันยิงกันเองปะไอตัวพวกเนี้ยแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ ซาตานเหรอปีศาจอะไรเนี่ยทำไมมันเถื่อนจังวะ โอ้ โหไดบอม มึงคือตัวอะไรเนี่ย กายไก่สู้กับมันสู้กับมัน มันดูโคตรเก่งเลยมันดูโคตรเก่งเลย คือสู้กับมันใช่ขากู ยังนะดำปีรีแล้วแม่งยังรอดอยู่อีก ผมควรจะดีใจไอ้ผมควรจะเชียร์ใครเนี่ยระหว่างชายกายกับไอ้พวกปีศาจนี่เนี่ย กูรู้ กูรู้สึกสงสารชายกาย เพื่อนกูรู้นะว่าไฟลวกมันเจ็บมันแสบแต่คงไม่ต้องร้องถึงขนาดนั้นหรอกไหมเอาล่ะมีของเล่นอะไรอีกไหม โอ้อันนี้ใหญ่เว้ยขึ้นลง อ่าเยี่ยมกูได้ของมาเล่นแล้ว ปล่อยชายกายตรงนี้ ลองยิงสักนัดดู <laughs> โอ้แต่ตัวมันโคตรหนาเลยนี่ยังไม่ตายอีกอ่ะ ตายสิให้ ตายยังโอเคตายแล้ว โคตรถึกเลยชายกายเอาล่ะผมว่ามาเล่นเป็น segment เลยดีกว่าคราวนี้ลองของอย่างเดียวแล้วกันค้อนทอ อืม โอเคไฟดูดไฟดูดกูโง่เฉยๆฮะไม่มีอะไรผมต้องหาหุ่น dummy ถึกๆที่มันไม่ตีกลับอะชายกายมันตีกลับอืมไซตามะเหรอไซตามะถึกพอป่ะทุกคนว่าน่าจะถึกพออยู่แล้วมั้งเอาล่ะก่อนอื่น เลื่อยไฟฟ้า อืออ้าวเฮ้ยไม่โดนตัวเอง อ๋อถ้าเกิดมันจับอยู่มันจะไม่โดนตัวเอง แช่งมันงั้นสตีฟอีกรอบก็ได้เอาล่ะโทษทีสตีฟ <laughs> no hard feeling dude มีด มีดคงไม่ไม่คงไม่แปลกคงไม่แปลกหรอกนะว่ามันจะทำอะไรได้เนี่ยมันก็คือมีดอ่ะ โอเคมีดแทงได้เอ่ออันนี้กับดัก กับดักก็คงหนีบตีนมอนแหละ pickaxe ก็คงเอาไว้ฟันหัวมอนแหละ torch ก็คงเอาไว้เผามอนแหละ ลองดูแล้วกันอยากเห็นเอฟเฟกต์เผา โอเคใช้ได้อ่าล่ะถึงแม้เมื่อกี้เราจะเห็นหอกน้ำแข็งไปแล้วฮะแต่ผมอยากเห็นเต็มๆแบบไม่มีคนถือดู โอเคเพื่อนอยู่ตรงนั้นสักแป๊บหนึ่งนะในระหว่างหอกมัน โอเคหอกน้ำแข็งก็เถื่อนใช้ย่อยเหมือนกันแฮะมีอะไรอีกค้อนทอฮึมค้อนทอคงต้องให้สตีฟถือแล้วก็ทุบสตีฟอีกตัวอะไรสตีฟมา ทุบสิทุบมัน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  ฆ่าเพื่อนตัวเองดิเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แต่เหมือนว่ามันกดทุบไม่ได้ฮะอันนี้ผมต้องคุมให้มันทุบเองฮะ ย้ำให้เละเลยเพื่อน <laughs> ย้ำให้เละ เกมนี้โคตรโหดร้ายเลยเวรกรรมเอ่อ YouTube คงต้องเหลืองคลิปนี้แล้วแหละน้องสหาย <laughs> คือเหลืองแท้ละคลิปกู อาร์ พี จี ตามคาด มาดูระยะยิงเสียสตีฟหมายเลขหนึ่งไปทางนั้นสตีฟหมายเลขสองไปทางนู้น อะไร ใช้ได้ ปืนลูกโป่ง ลืมลบปืนเก่า หืม แค่นี้ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้สตีฟเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อปืนลูกโป่งมันทำให้คนลอย แล้วก็ตก แหมไม่เท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวแต่ผมมีไอเดีย กูนี่ลองจิตมาอ่าละเมียไหนผมใช้ได้อีกมั่งเอ่ออันนี้ crossbow ไม่น่าจะมีอะไรน่าสนใจหรอก crossbow ยิงโง่ๆเฉยๆล่ะลองดูอ่ะสตีฟอยู่นิ่งๆอุ้ยแต่ยิงทะลุได้แฮะ ยิงทะลุได้เยอะเลยอ่ะไกลเลยด้วยปึ๊บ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 สตีฟสตีฟมาเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด พระเจ้าช่วยเลือดได้มาอะไรเนี่ย โอ้กูทรมานแทนเพื่อนช่วยเคลียร์เลือดพวกนี้หน่อย โอเค thank you ไซตามะ โอเค electric gun ปืนสายฟ้า projectile โคตรเร็วเลยอะ My God เอฟเฟกต์แบบโคตรสวยเลยผมชอบอ่ะเกมนี้ Freeze gun ปืนน้ำแข็ง สวยกว่าเดิมอีก ควัน เอช ดี กว่าที่ผมเอามาใส่คลิปตัวเองอีก ดูดิ ดูรายละเอียดนั่นดิ อย่าไปดูเรื่องไอ้พวกสตีฟกำลังทุกข์ทรมานกับการโดนแช่แข็งและ <laughs> ช็อตไฟฟ้าอยู่ฮะ สนใจแค่เงาของปืนก็พอ โอ้โห ภาพโคตรสวยเลยเกมนี้อะไรไหนๆก็ไหนๆละ ฝากคนหนึ่ง <laughs> Gravity Gun อ๋อ เป็นแบบปืนฟิสิกส์ที่อึ๊บเอาไว้คุมตัวละคร แต่ปืนนี้ไม่น่าจะมีประโยชน์หรอก เพราะเมาส์ผมก็มี เลเซอร์ <laughs> ไม่ตัดเลยอ่ะ โอ้ย โหด โหด <laughs> เดี๋ยว อย่าบอกว่ามันตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้เลยเนี่ย กูสงสารสตีฟดีเหลือเกิน <laughs> โอ้ my god มันละเอียดขนาดไหนผมอยากรู้ เอ่อ มีอะไรที่เราสามารถจับไอ้พวกนี้ได้ในขณะที่ผมไม่ต้อง เอ่อกด slow ป่ะ แบบกำพวกนี้ได้ทั้งกำอ่ะ เอ๊ะแต่เดี๋ยวไม่จำเป็นต้องกำขนาดนั้นดีกว่า ก็คือแค่เอามันขึ้นมาข้างบนแล้วก็ปล่อย ก็เหมือนเดิมว่ะ เออ เวรกรรม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแต่ไซตามะน่าจะได้อยู่นี่หว่า โอเค ลองเอาให้มันวิ่งดู วิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปวิ่งมา เออ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> ละเอียด <laughs> สตีฟกูโคตรละเอียดเลยอะ <laughs> มันต้องละเอียด มันละเอียดได้กว่านี้ มันละเอียดได้กว่านี้อะไรใครเอ่อใครเป็นแฟนคลับสตีฟผมต้องขอโทษด้วยนะกันครับผมแต่นี่เพื่อวิทยาศาสตร์ฮะ ผมอยากรู้ว่าเราสามารถสับสตีฟละเอียดได้ที่สุดกี่ชิ้นอะไรต้องรัว โอเค มาดูกันว่าละเอียดขนาดไหนฮะ ไปไซตามะลูกพ่อ อ่ะ เดิน <laughs> อ่า นี่แหละฮะ คือภาพที่ผมอยากเห็นมานานแล้วฮะ สตีฟสับละเอียด เอาไปทำกะเพราน่าจะอร่อยจัดเลยแหละกะเพรารสไม้ครับ <laughs> ผมกะจะกดต่อยไซตามะกูกลายเป็นสับอีก <laughs> ปืนเลเซอร์โคตรโหดเลยอ่ะ ชอบชอบชอบอะไรเดี๋ยวผม save chamber นี้ไว้แล้วกันเผื่อมีแบบ unit ใหม่มาอยากลองอะไรต้องลบอันนี้ออกครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเปิดทิ้งไว้ไม่น่าจะได้ทดสอบปืนอื่นฮะไม่ว่าตัวอะไรก็ตามที่เอาเข้ามาในแบบน่าจะกลายเป็นชิ้นก่อนนะ อันนี้ปืนธรรมดาใช่ปะ ไม่มีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่แฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราอยากได้แบบให้มันยิงไวเอาปืนอื่นก็น่าจะดีกว่าพวกปืนกลปืนอะไรเนี่ย โอเคน่าเบื่อว่ะปืนธรรมดาลูกซองอะ เหมือนกันฮะน่าเบื่อไอ้เหี้ย Large Firearm อันนี้คือ yes เอฟเฟกต์สวยซะด้วยเอาละ ชายไกล <laughs> มึงทำอะไรปืนกู <laughs> ชายไกลมึงทำอะไรปืนกู <laughs> น่าเกลียดน่าเกลียดมากอิ้วอิ้ว มึงหลบไปทางนู้นเลยมึงหลบไปทางนู้นเลยอย่าเข้ามาใกล้ปืนกู โอ้แต่ถ้าว่าไปมันโคตรหนาเลยปืนยิงไม่เข้า โอ้โหหนาจริง แค่ ชายไกลน่าสนใจว่ะถ้าเกิดเอามาหยอดใส่เนี่ยล่ะ แทงไม่เข้า เฮา แทงไม่เข้าหนาจัดจัดเลยเป็ดนี่ เข้าสิวะ เข้าสิ โอเคชายไก่หนาโคตรๆเลยฮะมาหาเวหาหาวิธีฆ่ามันโดยที่ใช้เวลาน้อยที่สุดดีกว่าอืมปืนนี้ไม่ได้ผลแฮะปืนนี้เบาไปนิดนึงถึงแม้จะรัวก็เหอะถ้าเกิดเป็นปืนนี่ล่ะ อันใหญ่กว่าเดิม คราวนี้เป็นเลเซอร์ด้วย เออเนี่ยขอได้ผลหน่อยตายแล้วใช่ไหมโอเคไม่ลุกละตายแล้วฮะ แต่เพื่อความชัวร์ ตายคอหรอชายกายมาถึกไปนี่ถ้าเป็นสตีฟล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสตีฟกูสตีฟกูไอ้แล้วฟีดไว้แม่มเลย สมมันฟีดไว้แล้วอ่ะมาลองที่สตีฟดีกว่า โอ้แต่เสียงมันน่ารำคาญมากเลยเฮ้ย อ่ะละสตีฟเยอะๆฮะสตีฟสตีฟสตีฟผมไม่ได้มีอะไรแค้นเคืองกับสตีฟต้องบอกไว้ก่อนผมแค่ว่าสีของนางทำให้เราเห็นซากชิ้นส่วนมันชัดดี เหมาะกับการทำ YouTube ฮะ ปืนนี้ก็เถื่อนใช่ย่อยเหมือนกันว่ะ อีโอแฟนๆ Minecraft ต้องเอากูตายแน่เลยแมม จะว่าไปผมสามารถทำให้หอกน้ำแข็งนี่มันยิงได้ปะ มันเหมือนว่าจะมี control ที่เป็น projectile อยู่นะ Render Weapon Flight Destroy on Collision ทำไม Destroy ล่ะ อ่า กูเริ่มเล่นเป็นแล้ว กูเริ่มเล่นเป็นแล้ว เออ นี่ <laughs> yes เราจะเริ่มผลิตอาวุธขั้น ultimate กันฮะ <laughs> สตีฟกูแม่งโดนแทงเป็นเคบับเลย หอกนี่กลายเป็น projectile แล้ว ผมต้องการ effect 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 แบบไหนเอฟเฟกน้ำแข็งเอฟเฟกน้ำแข็ง yes เอาล่ะทุกคนผมได้หอกที่ถูกใจตัวเองแล้วฮะ อันนี้คือใน slow motion นะ แต่ถ้าเกิดผมปิด slow อ่ะจะเกิดอะไรขึ้นดู คอยดู <laughs> หอกไปไหนแล้วแบบ หอกกูอยู่ไหนเนี่ยเอาล่ะ ทีนี้ผมอยากรู้ว่าเราสามารถทำให้ปืนเนี่ยสามารถยิงหอกนี้ได้หรือเปล่า ฉะนั้นขอ save อันนี้ไว้เป็น projectile แล้วกัน ถ้าเกิดอย่างนี้น่าจะได้อยู่ freeze ไว้ตรงนี้ แล้วก็ <laughs> particle particle ของตอนยิง หรือว่ามันเป็นแบบผูกอยู่ที่ปืน มันน่าจะ custom เรื่อง parti อ่ะอ่ะนี่ไง projectile ของมันที่ผมเลือกตอนแรกเป็นเอ่อกระสุนบาซูก้า ฉะนั้นถ้าเกิดตอนนี้เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งก็น่าจะ yes perfect กูได้ปืนหอกกูแล้ว แต่มันระเบิดโหดร้ายไปนิดหนึ่งผมต้องการอาวุธที่ทะลุทะลวงไม่ได้อาวุธที่มันแบบยิงและขยี้ทุกอย่าง โอ้โห เออ อันเนี้ยโหด ชายกายก็เงียบไปแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่อันนี้ชอบ อันนี้ดี อันนี้ดี สตีฟ โอ้ my god กูรู้สึกโหดร้ายเหลือเกิน เออทำไมกูเป็นคนแบบนี้วะเนี่ยโอ้ อี โอ้โห นัดเดียวชายกายเงียบเลยฮะ สนุกดีว่ะ <laughs> เอาล่ะมาลองของดีกว่าลองของลองของลองของพอพอพอเรื่องแบบ custom ปืนฮะ อันนี้คือแบบแค่ปืนกระบอกเดียวก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว ผมต้องใช้เวลาทั้งชีวิตแน่เลยถ้าพยายามจะแบบเอ่อสร้างปืนอะไรที่มันอลังการเองสักอย่างหนึ่งอะฮะ โอเค มาดูดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างกูรำคาญชายไก่ไปพ้นเลยชายไก่ โอเค Walker คืออะไร หุ่นยนต์ปะ อ๋อใช่หุ่นยนต์ มันเอาไว้แปะป้อมข้างบนใช่ไหมผมว่า ถ้าเกิดมีอันนี้แปะข้างบน ยับเอาไว้แปะป้อมข้างบน แต่ป้อมก็ต้องทนแรงถีบของปืนตัวเองได้ด้วยแย่แต่ไม่เท่าไหร่ฮะมันก็แค่แบบหุ่นยนต์เราต้อง custom เราต้องทำอะไรสักอย่างกับมัน ก่อนมันถึงจะแบบดูดีเท่หรือว่ามีประโยชน์เอาล่ะขอลบแป๊บหนึ่งนะไอตัวนี้เอาล่ะถ้าวิ่งเนี่ย อีมันเป็นแมงเอเลี่ยนเออ อันนี้ก็หนอนเอาไว้ปุ๊บมันจะกินหัวใจท่านกินหัวใจสตีฟแต่กว่าจะตายคือนานมากเลยพวกสัตว์ประหลาดแบบเนี้ย โหดร้ายโหดร้ายผมต้องเอาบาซูก้าตัวเองมาใช้แล้วแหละอ้าเอ้เดี๋ยวก่อนผมไม่ได้ save บาซูก้าใช่ปะ God damn it กูไม่ได้ save บาซูก้าตัวเองแล้วเกิดอะไรขึ้นกับสตีฟพวกนี้เนี่ย คือเวลาที่มันโดนไอ้พวกนี้ฆ่าตายแล้วมันกลายพันธุ์เหรอ เออ มานี่เลยพวกเองไอ้พวกแมงเป็ด อ่ะเราลองพวกแมลงแล้วกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพวกเองอยู่นิ่งๆแป๊บหนึ่งดิ slow motion แป๊บหนึ่งยัง spawn ไม่เสร็จแค่หกตัวไม่น่าทำอะไรไอ้นี่ได้หรอกเอาละไป ลองดูเลยโอ้ยเจอพวกตัวเองมันก็จะตายกันแล้วเนาะอีหอยหลอด ไปวิ่งเออนั่นแล้ว <laughs> ทีเดียวเละเลยมา มึงคิดว่ามึงทำอะไรกูได้ไงฮะ ซัดมันซัดมัน <laughs> ตัวนี้เล่นหนุกจริงว่ะเล่นโคตรหนุกเลยอะเออหรืออะไรยังบางที่ยังไม่ได้ลองหุ่นอันนี้เหรอหุ่นอันนี้เหมือนจะเคยลองไปแล้วแฮะอ่ะเดิน เดินนั่นแหละเดิน เดินซ้ายเดินขวา ซ้ายขวา ใครที่ดีไซน์หุ่นนี้มาตอนแรกมันทำมาดีเหลือเกินดูดิ เราเห็นได้ด้วยว่าไฟแบบ กี่ใช้เวลานานขนาดไหนถึงจะไปถึงขาแต่ละข้างเอาล่ะมาลองเล่นซีนของคนอื่นดีกว่าครับผมแล้วหลังจากนั้นจะได้ปิดคลิปนี้กันเพราะว่าตอนนี้ก็ใช้เวลามาเยอะแล้วแหละผมต้องไปตัดคลิปนี้ด้วย โอเค รีโมทคอนโทรล <laughs> นี่กูไม่เรียกว่ารีโมทคอนโทรลแล้วลูกนี่กูเรียกว่าเกมฆ่าคนแก่ในบ้าน อืมเอามานี่วางไว้ตรงนี้ รีโมทคอนโทรล test เค เราสามารถสร้างเกมในเกมนี้ได้เลยนะเป็นแบบมินิเกมในเกมอีกทีหนึ่งนะเกมนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร Happy Wheel ในรุ่นต่อไปก็ได้ถ้าเกิดมันทำให้เราสามารถคุมคนอะไรประมาณนี้ได้ขนาดนี้ครับผม เออโอเคอันนี้ไอเดียดีอันนี้ไอเดียดีเอาล่ะมาดูอันอื่นต่อ Rescue ภารกิจช่วยเหลือ กด E เพื่อเปิดไฟแล้วกูต้องทำไงเนี่ย ชนโจรให้ตายก็พอ เยี่ยมเป็นการช่วยเหลือที่ดีมากเลยโจรตัดสินใจที่จะแบบแทนที่จะฆ่าคนที่อยู่ข้างบนฮักกระโดดลงมาโดนรถชนตายข้างล่างอย่ายิงถ้าเกิดโจรนั่นยอมแพ้โอเคได้ เอาละเอ้านี่ตำรวจลอสแองเจลิส ได้โปรดจะยิงอ้าว มึงยอมแพ้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนปุ๊บ <coughs> มึงบอกยอมแพ้ใช่ไหม ยอมแพ้กับลูกกระสุนงูเอาละคุณปลอดภัยแล้วครับผมคุณตัวประกันเดี๋ยวผมจะช่วยปล่อยคุณเอง นั่นแหละไปกลับบ้านไปอาจจะมีกระสุนฝังอยู่ตรงเออซี่โครงด้านหลังนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ยินดีรับใช้ครับ ผมอยากได้ตัวอะไรสักอย่างใหญ่ๆ สักตัวแฮะ มันมีให้ปะคือผมอยากได้ unit ที่มันใหญ่กว่านี้กูจะทำอย่างนี้ได้เนี่ย spam missile เนี่ย โอ้โห กูสาทำหอกกูมา เสียใจมากเลยเวนไม่ได้ใช้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน แต่แค่เราเอาสตีฟมัดติดไว้กับกำแพงก็น่าจะได้แล้วนี่หว่า อืม เออ ใช่อ่ะเดี๋ยวลองดู เอ่อ ที่เราต้องการก็คือสตีฟหนึ่งคน แล้วก็อ๋อขยายได้ ขยายได้ กูขยายสตีฟได้ yes นี่อ่า ได้แล้ว กูได้หนูทดลองแล้ว เยี่ยม ใหญ่ไปเปล่าวะ ใหญ่ไป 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 โอ้ นางใหญ่เกินนางนับรับมวลของตัวเองไม่ไหว เละ โอ้โหยนางใหญ่แต่กระดูกอ่อน รับมวลน้ำหนักตัวเองไม่ไหวอะไรกูฟีดไว้ให้ก็ได้กูสงสารเฮ้แล้วหอกกูอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง ปื๊บปื๊บเออ นี่แหละ นี่แหละ เอา เวรกรรม ความถึกความอะไรมันยังเป็นเท่าเดิมอ่ะ กูละเสียใจแค่เป้ามันใหญ่ขึ้น กูงอนสตีฟแล้วกูไอ้พวกนี้มาก็ได้วะใหญ่ที่สุดแล้วก็สัดส่วนน่าจะโอเค โอเคที่สุดแล้วถ้าจะเอามายิงเล่นเนี่ย <sighs> โอ้แต่กระสุนโคตรเร็วเลยผมปรับ speed เยอะเกินไปปะวะ <laughs> เพราะว่าผมปรับ speed เยอะไป <laughs> ขนาด slow แม่งยังแบบยังเจ็บหนักอยู่เลยไอ้พวกที่โดนเนี่ยอ่านั่นก็เป็นทั้งหมดของ Action Sandbox ของผมในวันนี้นะครับ ผมก็เกมนี้โอเคเลยฮะ ถ้าเกิดทุกคนเป็นสายแบบชอบปลูกชอบสร้างนู่นนี่นั่นน่าจะถูกใจทุกคนมากเลย ถ้าเกิดเป็นในผมสมัยแต่ก่อนที่ยังไม่มีงานทำหรือว่าอะไรต้องทำก็น่าจะใช้เวลาทั้งวันสร้างด่านด่านหนึ่งแล้วไปแจกคนเล่นละฮะเดี๋ยวตามตรงนะเกมนี้มีคุณสมบัติที่จะเป็น Happy Wheel ของแบบยุคปัจจุบันได้เลยนะ ดูคุณสมบัติมันดูของที่มันได้ใช้แล้วก็ดู mod ดูอะไรดีครับผม คือคนอาจจะเล่นเยอะกว่านี้ก็ได้ถ้าเกิดมียูทูบเบอร์ช่องใหญ่ๆเล่นจริงอย่างเช่นพวกช่องฝรั่งมักกะพายอะไรประมาณเนี้ยครับผม อ่าแล้วผมก็น่าจะรอวันนั้นอยู่อย่างใจจดใจจ่อเลยฮะเพราะดูนี่สิ จะไม่มีใครมั่งที่ชอบเอาสตีฟมายืนอยู่โง่ๆแล้วเอาวันพันแมนต่อยมันหรือว่าเสกหอกที่ทุกคนสร้างเองกับมือยิงทะลุมันไปอย่างนี้เลยฮะสะใจเอาล่ะนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปผมในวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ